พูดไหมลูกแถวพุทธศาสนาอะไรมีอะไรพูดไหม
ก็คือ
อ่ะไปใกล้ๆ
ก็คือธรรมะของพุทธเจ้าอ่ะไม่ได้มีลิขสิทธิ์ครับ ก็คือคนทั้งโลกอ่ะธรรมะของพุทธเจ้าเป็นคนของคนทั้งโลกครับ
แต่ทุกคนมีสิทธิ์ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาไม่ให้มีบ่อนมาทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าบุคคลจะมีสิทธิเสรีภาพในการเชื่อศาสนาลัทธิหรือความเชื่อของตนแต่ความเชื่อนั้นต้องไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนด้วยนะคะ ดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาถ้าเห็นว่าสิ่งนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรและไม่ใช่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาปกป้องคุ้มครองเช่นกัน
สอนธรรมะก็ตกนรกได้ ตกได้ด้วยหรือ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวงไม่ใช่หรือทำไมจึงตกนรกได้ล่ะ ได้สิ เนื่องจากการกล่าวบิดเบือนพระธรรมวินัย กล่าวในสิ่งที่พระองค์ไม่กล่าว สมัยนี้นะคะ ทั้งภิกษุทั้งฆราวาสทั้งเด็กก็ออกมาแสดงธรรม และก็กล่าวผิดบิดเบือนไปจากธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสไว้ นั่นแหละเป็นเหตุไปสู่นรกนะคะ ในสมัยอดีตนะคะ ก็เคยมีคนตกนรกมาแล้วเช่นกัน เช่น พระกัปปิละนะคะในการนั้นพระกัปปิละนะคะบวชกันทั้งครอบครัวเลย มีพี่ชาย มีแม่ มีน้องสาวแล้วก็มีท่านนะคะ พี่ชายท่านเป็นพระอรหันต์นะคะ ส่วนตัวท่านเองเนี่ยเล่าเรียนพระไตรปิฎกเรียนคำสอนของพระพุทธองค์ พระกัปปิละเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกเป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์มากมาย แต่ว่าท่านน่ะกล่าวบิดเบือนพระธรรมตามชอบใจนะ อะไรรับไม่ได้ก็บอกว่ารับได้เพื่อราบสักการะนะ กล่าวบิดเบือนพระธรรมวินัยของพระองค์กล่าวตู่พระพุทธองค์นะทำให้ศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะสิ้นไปโดยเร็ว ใครตักเตือนท่านก็ไม่ฟัง พี่ชายท่านเป็นพระอรหันต์นะ ตักเตือนท่านสามครั้งท่านก็ไม่ฟัง ภิกษุผู้มีศีลตักเตือนท่านก็ไม่ฟังนะ ใครมาติเตียนตักเตือนท่านนะ แม่ท่านแล้วก็น้องสาวท่านก็จะด่าภิกษุเหล่านั้นกลับไปด้วยนะคะ เวลาที่ท่านตายไปท่านก็ตกนรกอเวจี แม่ท่านก็ตกนรกไปด้วย น้องสาวท่านก็ตกนรกไปด้วย เพราะอะไร เพราะเวลาที่ใครมาติเตียนพระกัปปิละนะ แม่ก็จะปกป้องด่ากลับไป น้องสาวก็จะปกป้องด่ากลับไป เอ๊ะ เรื่องราวมันคุ้นๆนะ เหมือนสมัยนี้ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ดังนั้นพระกัปปิละตายไปตกนรกอเวจีหนึ่งพุทธทันดร ยาวนานมากนะคะ ระหว่างพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งกับอีกพระองค์หนึ่งนะ จนมาถึงในสมัยของพระพุทธเจ้าของเรา พระกัปปิละก็จุติจากนรกคือตายจากนรกมาเกิดเป็นปลาอยู่ในแม่น้ำอจิรวดี มาเกิดเป็นปลาตัวใหญ่สีทองแต่ปากเหม็น ชาวประมงจับได้ก็เลยนำไปถวายพระราชานะ พระราชาก็แปลกใจ เอ้ยปลาตัวนี้ทำไมสีทอง แต่พออ้าปากมาแล้วเหม็น ก็เลยไปถามพระพุทธองค์ว่าทำไมปลาตัวนี้สีทองและปากเหม็น พระพุทธองค์จึงตรัสตอบว่าปลาตัวนี้ในอดีตเคยเกิดเป็นภิกษุ ชื่อกัปปิละนะ กล่าวบิดเบือนพระธรรมวินัยทำให้ศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะสิ้นไปโดยเร็ว ด้วยวิบากกรรมนั้นทำให้ท่านตกนรกอเวจีนะ อันนี้วิบากกรรมที่หนึ่งนะ กล่าวบิดเบือนพระธรรมวินัย ตกนรกอเวจีหนึ่งพุทธทันดร แล้ววิบากกรรมอะไรทำให้ตัวเป็นสีทองเพราะว่าไม่ใช่แค่ท่านกล่าวบิดเบือนเท่านั้นสรรเสริญท่านก็กล่าวนะดังนั้นการที่ท่านกล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้านะจึงทำให้กายของท่านเป็นสีทองแล้วทำไมปากเหม็นปากเหม็นเพราะว่าเวลาใครมาติเตียนท่านก็ด่ากลับไงเอาใครมาติเตียนท่านก็ด่ากลับเหมือนสมัยนี้แหละนะคะพอไปติเตียนก็ด่ากลับ ไอ้เจ้าชู้ไอ้ลาอูไอ้อะไรเงี้ยเนี่ยเป็นการด่ากลับเพราะเขาติเตียนก็ด่ากลับแบบนี้เป็นวิบากกรรมที่ทำให้ปากเหม็นดังนั้นนะคะพระพุทธองค์ก็ตอบพระราชาว่าปลาตัวนี้เนี่ยทำวิบากกรรมไว้นะคะในอดีตกล่าวบิดเบือนพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะจึงทำให้ต้องตกนรกอเวจีนะคะแล้วก็วิบากกรรมที่กล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าจึงทำให้มีกายสีทองและวิบากกรรมที่ไปด่าพระที่ไปตักเตือนติเตียนท่านเนี่ยนะก็ด่ากลับไปก็เลยทำให้ท่านปากเหม็นดังนั้นผู้ผสมลงทั้งหลายสาวกทั้งหลายเมื่อมีผู้รู้เนี่ยเข้ามากล่าวตักเตือนติเตียนเนี่ยอย่าเที่ยวไปด่ากับเขานะต้องรับไปพิจารณาว่าเอ๊ะทำไมถึงมีผู้รู้มาตักเตือนติเตียนมากขนาดนี้มันต้องเอ๊ะบ้างแล้วดังนั้นการกล่าวบิดเบือนพระธรรมจึงเป็นกรรมหนักมากตายไปตกนรกอเวจีหนึ่งพุทธทันดรยาวนานมากและคนที่แนวร่วมสนับสนุนเหมือนกับแม่และน้องสาวของพระกัปปิละก็ตกนรกด้วยนะคะเพราะว่าใครมาติเตียนพระกัปปิละปุ๊บเนี่ยแม่และน้องสาวก็ออกไปปกป้องด่าพระภิกษุกลับไปจึงทำให้แม่และน้องสาวตกนรกด้วยคุ้นๆไหมคะเหมือนสมัยนี้เลยนะคะเวลาที่เราไปติเตียนตักเตือนนะคะว่าคุณกล่าวไม่ตรงธรรมวินัยอย่างงู้นอย่างนี้นะฝั่งนั้นเขาก็จะด่ากลับมาเพื่อปกป้องแบบนี้ก็จะตกนรกไปตามๆกันดังนั้นการกล่าวบิดเบือนพระธรรมเนี่ยอันตรายมากนะคะมีโทษมากนะคะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าทองคำปลอมยังไม่เกิดขึ้นตราบใดทองคำแท้ยังไม่หายไปแต่เมื่อใดทองคำปลอมเกิดขึ้นเมื่อนั้นทองคำแท้จะหายไปนะเปรียบเหมือนกับพระธรรมปลอมพระธรรมปลอมเนี่ยนะคะมันก็จะผสมแท้ด้วยนะอาจจะมีอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดผสมมาด้วยนะแท้ก็ยังมีอยู่บ้างแต่ปลอมก็มีอยู่เยอะดังนั้นพระธรรมปลอมเนี่ยก็จะปะปนกับพระธรรมจริงนั่นแหละนะจริงๆปลอมๆผสมกันก็เลยเรียกว่าพระธรรมปลอมเกิดขึ้นเมื่อใดทองคำแท้จะหายไปจะหายไปได้ยังไงมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นใช่ไหมไม่ได้หายหรอกแต่ไม่มีคนสนใจนะการที่ไม่มีคนสนใจนั่นแหละเท่ากับเลือนหายไปคนก็จะมาสนใจของปลอมกันก็เหมือนปัจจุบันนี้ลัทธิใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายคำสอนตามแนวพระไตรปิฎกก็จะไม่มีใครสนใจมาศึกษาเล่าเรียนนะก็จะไปลัทธิต่างๆไปให้เขาจิ้มไปให้เขาเชื่อมหวังว่าเขาจะช่วยให้การปฏิบัติธรรมดีขึ้นนะซึ่งมันก็ไม่ใช่แนวตามแนวพระไตรปิฎกหรือตามแนวที่พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ใครจะมาช่วยใครได้ถ้าคุณไม่ช่วยตัวคุณเอง
โปรดทราบว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า
เมื่อมีคนกล่าวตู่ธรรมวินัยเราผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาก็ต้องออกมาชี้แจงจากผิดให้เป็นถูก มีท่านหนึ่งกล่าวตู่ธรรมวินัยท่านกล่าวว่าอย่างไรมาลองฟังกันดูนะคะ
โปรดทราบว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ากล่าวธรรม สงฆ์สาวกจำมาแล้วก็ปรากฏเกิดเป็นพระไตรปิฎก แต่พระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า ฉะนั้นคำความในพระไตรปิฎกไม่ใช่ว่าจะเชื่อไปตามนั้นทั้งหมดทั้งหมดไม่ใช่
ท่านบอกว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะคะ เพราะก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน พระองค์ทรงตรัสไว้แล้วว่าธรรมวินัยคือศาสดาแทนเรา แทนเราเลยนะคะ ธรรมวินัยคือศาสดาแทนเรา แต่ท่านเนี้ย บอกว่าพระไตรปิฎกเชื่อไม่ได้ สาวกจำมา เป็นการลดทอนความน่าเชื่อถือ คุณคิดว่าถ้าใครมาติสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณคิดว่าสิ่งนั้นยังน่าเชื่อถืออยู่ไหม ใครจะอยากเรียน ใครจะอยากฟัง และยังมีการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าอีก มาฟังกันต่อนะคะ ว่ากล่าวว่าอะไร
อาตมาเคยยกตัวอย่าง ในปุริสลักษณะ บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระชิวหาที่ยาวสามารถปิดหน้าผากได้ ยาวกว่าลิ้นวัวอีกนะเนี่ย แล้วปิดหน้าผากได้ขนาดเนี้ย เนี่ยหน้าผากมนุษย์ขนาดเนี้ยพระตถาคตสามารถแลบลิ้นปิดหน้าผากได้เนี่ย อาตมาถามโยมว่าถ้าโยมเจอเงี้ยโยมจะเข้าไปกราบหรือโยมจะวิ่งกลับหลัง วิ่งหนีเลยเนี่ย อันไหนกันแน่นึกออกไหม
ที่พระองค์ทรงมีลิ้นใหญ่ยาวเนี่ย เพราะว่าพระองค์ไม่พูดเท็จตลอดกาลยาวนาน คนที่ลิ้นสั้นลิ้นแข็งพวกนี้พูดเท็จพูดคำหยาบ พระพุทธองค์ไม่พูดคำหยาบตลอดกาลยาวนาน พูดแต่วาจาที่ไพเราะ จึงทำให้พระองค์มีอานิสงส์ เกิดมามีพระชิวหาคือลิ้นเนี่ยนุ่ม เป็นลักษณะคล้ายกรรมที่พระองค์สั่งสมมา คือไม่พูดเท็จเลย ไม่พูดคำหยาบเลย จึงทำให้พระสุรเสียงของพระองค์เนี่ย มีเสียงที่ไพเราะประกอบด้วยองค์เก้า เสียงดุจนกการะเวกเอ่ยดุจพรหมเอ่ยกังวานไม่แหบไม่แห้ง นี่คืออานิสงส์ พระพุทธองค์เป็นมหาบุรุษลักษณะของพระองค์ไม่สาธารณะแก่คนทั่วไป ลิ้นของพระองค์มีก็อยู่ภายในไม่ได้แผ่ออกมาแลบออกมาเพื่อรับแขก คุณไม่รู้หรือว่าใครก็รับแขกกันด้วยลิ้น พระพุทธองค์เนี่ยมีใบหน้าที่อิ่มเอิบเบิกบานใบหน้ารับแขก มีวาจาที่ไพเราะ ขนาดพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยเคยปองร้ายพระองค์หลงผิด กลัวพระพุทธองค์มาก แต่พอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระองค์ตรัสทักทายเท่านั้นน่ะ เสียงพระองค์ทรงไพเราะเอิบอาบเข้าไปในหัวใจของพระเจ้าอาชาติศัตรู คุณรู้ไหมว่าพระพุทธองค์เนี่ยมีพระพักตร์หน้าที่ต้อนรับแขก มีพระวาจาที่ไพเราะ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเห็นลิ้นพระพุทธองค์อย่างนั้นจะกล้าไหว้ไหม นี่มันคุณแน่ใจเหรอว่าคุณใช้สมองพูดอ่ะ ใครเขาแลบลิ้นรับแขก
อามาฟังข้อต่อไปที่เขากล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่าอย่างไร มาลองฟัง
ไม่เพียงนั้นพระตถาคตมีแขนยาวเลยหัวเข่า งามไหม มีแขนยาวเลยหัวเข่าเนี่ย แล้วโยมเชื่อไหม
เขาบอกว่าพระพุทธองค์เนี่ยมีแขนยาวถึงหัวเข่า งามไหม เชื่อไหม ก็พวกคุณไม่เคยเจอมหาบุรุษไง ที่มีลักษณะสมส่วนไง คุณจึงไม่เข้าใจว่าลักษณะมหาบุรุษที่สมส่วนเขาเป็นยังไง ลักษณะมหาบุรุษก็คือว่า วาหนึ่งของพระองค์เนี่ยกางแขนออกไป เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะ วาหนึ่งของพระองค์เนี่ยกางแขนออกไป เท่ากับส่วนสูงของพระองค์ คือพระองค์เนี่ยมีพระวรกายดุจต้นไทร คุณเห็นต้นไทรไหมว่าต้นไทรเนี่ยมีลักษณะเป็นพุ่มใหญ่สวยงาม ถามว่าต้นไทรต้นนี้สวยไหม จำเป็นไหมที่ต้นไทรต้นนี้มันจะต้องผอมสูงมีพุ่มอยู่ข้างบน ต้นไทรสวยได้เพราะมีความสมดุล ไม่จำเป็นต้องต้นสูงแล้วมีพุ่มนิดๆหน่อยๆหรือพุ่มใหญ่โคนเล็กโคนเล็กพุ่มใหญ่หรือโคนเตี้ยข้างบนสูงข้างบนสูงโคนเตี้ย คือ ต้นไทรเขาจะมีลักษณะที่โคน สวยเสมอแผ่ออกไปก็ กิ่งก้านเสมอกัน พระพุทธองค์ก็มีพระวรกายที่เสมอกัน นะคือเมื่อ กางแขนออกไปอย่างเงี้ย เท่ากับส่วนสูงของพระองค์ นะคะส่วนสูงกับแขนเนี่ยที่กางออกไปเนี่ย กางออกไปปุ๊บเนี่ย เท่ากับส่วนสูงของพระองค์ ไม่ใช่ไม่งามแต่มันเป็นลักษณะความงามที่สมดุล เพราะอะไรเพราะไม่ใช่หลังสั้นขายาวไม่ใช่ขายาวหลังสั้นหรือหลังยาวขาสั้น คือคุณไม่เคยเจอมหาปุริลักษณะคุณจึงเอามนุษย์ธรรมดาเนี่ยมาคิดมาวิเคราะห์ มาคิดว่าเออคนเรามันต้องแขนขาเท่านี้ มือเท่านี้ แล้วกรรมอะไรทำให้พระพุทธองค์มีลักษณะมีร่างกายที่สมดุลแบบนี้ เพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยพระองค์สั่งสมกรรม คือเวลาให้ทานเนี่ยพระองค์จะรู้ว่าคนนี้ควรให้อะไร คนนี้ต้องการสิบบาทพระองค์ก็ให้สิบบาทจะไม่ให้เกินและไม่ให้หย่อน คนนี้ต้องการห้าบาทพระองค์ก็จะไม่ให้เกินไม่ให้หย่อนพระองค์จะให้สิ่งที่เหมาะสมแก่คนคนนั้นด้วยพระปัญญาของพระองค์คนนี้ต้องการผ้าก็ไม่ให้ให้เงิน คนนี้ต้องการผ้าก็ให้ผ้าไม่ใช่ให้ข้าวคนนี้ต้องการข้าวก็ให้ข้าวไม่ใช่ให้ผ้าพระองค์ทรงให้ทานที่เหมาะแก่คนคนนั้น
โดยไม่ให้ยิ่งไม่ให้หย่อน จึงทำให้พระวรกายของพระองค์เนี่ยสมดุล คือมีวาหนึ่งกางแขนออกไปเนี่ยเท่ากับส่วนสูงของพระองค์ แขนของพระองค์เนี่ยไม่ต้องก้มลงไปเพื่อที่จะลูบเข่าคือแขนน่ะถึงเข่า แต่มันเป็นลักษณะที่สมดุลเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู คือพระองค์มีพระวรกายที่สมดุลคุณเป็นคนเตี้ยคนแคะคุณก็ไม่เข้าใจลักษณะที่สมดุลคืออะไร แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าพระองค์ทำกรรมอะไรมาจึงได้ลักษณะสมดุลอย่างนี้ และคุณก็ทึกทักเอาว่าไอ้ลักษณะหลังยาวแขนแขนสั้นขาสั้นขายาวหลังสั้น คุณก็ไปเข้าใจว่าไอ้นั่นคือสวย ก็สายตาคนเรามันก็วิปลาสไปเพราะไม่เคยเห็นของสวยที่มันสมดุลไง พระพุทธองค์จึงตรัสว่าใครจะมาประมาณว่าพระองค์สูงเท่าไหร่งามเท่าไหร่มีคุณอย่างไรประมาณไม่ได้ เอามาดูข้อต่อไปว่าคนคนนี้กล่าวตู่อะไรพระพุทธเจ้าอีก
มากขึ้นไปกว่านั้นอีก พระตถาคตมีคุยหะเล้นอยู่ในฝัก แต่มีพราหมณ์อยากรู้ พระไตรปิฎกบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงอิทธาภิสังขาร ให้พราหมณ์เนี่ยสามารถเห็น อวัยวะเพศของพระพุทธเจ้าว่าอยู่ในฝัก อาตมาถามโยมว่าเรื่องอย่างเงี้ยน่าเชื่อไหม
พระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก ตรงนั้นอ่ะที่เอาไว้สืบพันธุ์หญิงชายอ่ะ เร้นอยู่ในฝัก แล้วรู้ไหมว่าทำไมพระองค์จึงมีพระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก เพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยพระองค์ทรงนำพาญาติพี่น้องที่พลัดพรากจากกันให้ได้พบกัน และญาติพี่น้องเหล่านั้นเนี่ยเมื่อพบกันแล้วเนี่ยก็จะปกปิดความผิดซึ่งกันและกัน ญาติพี่น้องเนี่ยเขารักกันต่อให้มีใครทำผิดก็แล้วแต่เขาจะปกปิด จึงทำให้พระองค์เนี่ยมีมหาปุริลักษณะคือมีพระคุยหะเร้นอยู่ในฝักคล้ายกรรมคือปกปิด นี่แหละคือที่มาของพระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก แล้วที่พราหมณ์เนี่ยไปดูกันเนี่ยพระพุทธองค์อ่ะไม่ได้แสดงอิทธาภิสังขารเพื่อให้เห็นพระคุยหะ พระองค์เพียงให้เห็นเพียงเงาเท่านั้น ก็ไม่ศึกษาให้ดีจึงได้มากล่าวตู่พระพุทธเจ้าสงสัยในมหาปุริลักษณะ ปุถุชนก็จะเป็นอย่างนี้แหละสงสัยในมหาปุริลักษณะของพระองค์ คุณเล่นมาทำลายความน่าเชื่อถือกันเองทำไมคุณต้องทำอย่างนั้น สันนิษฐานได้เลยนะคะว่าบุคคลที่กล่าวตู่ทำวินัยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในคณะสงฆ์ไทย เป็นพวกที่อยู่นอกสังกัด แต่งกายเลียนแบบพระ กล่าวทำเอาแค่บางส่วนส่วนไหนไม่ชอบใจก็บอกว่าไม่ใช่ อยากจะให้ใช่ตรงไหนก็ใช่ พูดจาไม่อิงอรรถอิงธรรมพูดจาตามความคิดตามความมโน จะเป็นวัดก็ไม่ใช่วัด แต่แต่งตัวเหมือนพระ นี่คือลักษณะของศาสนาพุทธเรากำลังจะแตกนิกายเพิ่ม จะเป็นนิกายที่เอาแต่ความอำเภอใจของตน อันไหนใช่ฉันก็บอกว่าใช่ อันไหนฉันไม่อยากให้ใช่ ฉันก็เอาทิ้งไป และอนาคตนั่นแหละคือนิกายหนึ่ง จะเป็นนิกาย ที่แตกออกจากเถรวาท เพราะเขาไม่ต้องการอยู่ในเถรวาทอยู่แล้ว ความประพฤติของเขาก็ไม่ได้อยู่ในเถรวาทอยู่แล้ว เขาอยากจะเอาทำส่วนไหนเขาก็เอา เขาอยากจะเอาส่วนนี้ก็เอา ไม่อยากจะเอาก็ไม่เอา พระอรหันต์กลับมาเกิดไม่ได้ ฉันจะให้กลับมาเกิดได้ก็เกิดได้ ทำไม พวกคุณจะได้เป็นพระอรหันต์มาเกิดกันใช่ไหม ที่คุณกล่าวแบบนี้ คุณจะบอกว่าฉันเป็นพระอรหันต์มาเกิด